ทอดพระเนตรการแสดงเหมือนกันค่ะ วันต่อมาเสด็จไปที่ดิสนีย์แลนด์พร้อมพระราชโอรสและพระราชธิดา โดยมีนายวอลต์ดิสนีย์รับเสด็จ ต่อมาวันที่ 27 มิถุนายนค่ะเสด็จไปพิตต์สเบิร์ก เพนซิลเวเนีย วันที่ 28 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคมเสด็จถึงกรุงวอชิงตันดีซี พระองค์เสด็จไปทรงวางพวงมาลาที่สุสานอาร์ลิงตัน อนุสาวรีย์ลินคอล์นและเวลากลางคืนเสด็จไปงานเลี้ยงที่ประธานาธิบดีและมิสซิสไอเซนฮาวจัดถวายค่ะ ในหลวงมีพระราชดำรัสที่รัฐสภาคองเกรสด้วยนะคะ ผู้ฟังชอบใจปรบมือถวายถึง 17 ครั้งด้วยกัน ต่อมาเสด็จไปบ้านจอร์จวอชิงตันประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกาที่ตำบลเวอร์จิเนีย และวันที่ 2-4 กรกฎาคมค่ะ เสด็จถึงวิลเลียมสเบิร์กเวอร์จิเนีย ในวันที่ 4-7 กรกฎาคมก็เสด็จถึงนครนิวยอร์กทรงประทับบนรถยนต์ในขบวนแห่ ticker tape ท่ามกลางประชาชนมากมายที่มาเข้าเฝ้ารับเสด็จ และมีการปากระดาษสายรุ้งจากตึกเป็นการต้อนรับค่ะ รายงานจากหนังสือพิมพ์ในตอนนั้นกล่าวว่ามีผู้คนมาเข้าเฝ้าตามท้องถนนถึง 700,000 คนค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่มีการบันทึกไว้
โอ้โห
และในวันที่ 7-8 กรกฎาคมค่ะ เสด็จถึงบอสตันแมสซาชูเซตส์พระองค์เสด็จไปมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่สมเด็จพระราชบิดาเคยทรงศึกษาแพทยศาสตร์ ทรงพระราชทานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระราชบิดาให้ทางมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ต่อมาเสด็จไปที่โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์นสถานที่ประสูติมีหมอถวายการประสูติและนางพยาบาลผู้ช่วยมารับเสด็จ จากนั้นพระองค์ได้เดินทางต่อไปยังเทนเนสซี โคโลราโด และซานฟรานซิสโก และได้เสด็จต่อไปยังยุโรปอีกหลายประเทศค่ะ นี่เป็นพระราชกรณียกิจนะคะที่พระองค์ไป เสด็จเยือนสหรัฐอเมริกานะคะเมื่อปี 2503
ครับ
เป็นการเชื่อมขออนุญาตใช้คำเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีนะคะ
ครับ 14 มิถุนายน
ค่ะ
พุทธศักราช 2503 นะ
ค่ะ
ก็คือวันนี้เมื่อ ปีพุทธศักราช 2503 ครับ
ค่ะ
ดูครั้งนั้นนะฮะ
อืม